แถลงการณ์คณะประชาอภิวัฒน์ฉบับที่สอง วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การประกาศกฎอัยการศึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อาจจะถูกมองได้ทั้งด้านดีและด้านร้าย และอาจจะขึ้นอยู่กับการเลือกทางเดินข้างหน้าของกองทัพ ที่จะส่งเสริมประชาธิปไตย หรือจะเข้าข้างฝั่งเผด็จการราชาธิปไตยไทย แต่ในมุมมองของรัฐบาลนานาชาติ และองค์กรสิทธิมนุษยชน การประกาศกฎอัยการศึกเป็นอันตรายต่อหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย และต่อสิทธิมนุษยชนของประชาชนไทยอย่างไม่มีข้อสงสัย อันหนึ่ง บัดนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ให้ทหารที่ก่อการอ้างการรักษาความสงบเรียบร้อยและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ตอบสนองต่อหลักการประชาธิปไตยโดยเร็ว ส่วนองค์กรสิทธิมนุษยชน เช่น Asian Human Rights Commission หรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งเอเชีย ได้ตั้งคำถามต่อความจำเป็นและความสมเหตุสมผลของการประกาศกฎอัยการศึกณเวลานี้ พร้อมกับได้ชี้ถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยตรงทันทีที่มีการประกาศกฎหมายอันไม่เป็นปกติในระบอบประชาธิปไตยนี้ และอธิบายถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกหลายด้านที่จะตามมา เช่น การให้สิทธิอันเด็ดขาดแก่ทหารในการจับกุมคุมขังอย่างไม่ต้องมีหมายศาลหรือหลักฐานชัดแจ้ง และคุมขังได้นานถึงเจ็ดวัน โดยอาจจะก่อให้เกิดการลักพาตัว การทำร้าย ทรมาน และการละเมิดอื่นๆที่รุนแรงยิ่งขึ้นอีกมากมาย และ เอ เอช อาร์ ซี ยังได้ย้ำว่าหากไม่มีเหตุผลอันควร พลเอกประยุทธ์จะต้องยกเลิกกฎอัยการศึกทันที ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ส่งจดหมายถึงผู้นำสูงสุดและนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมัน เพื่ออธิบายถึงขบวนการล้มล้างประชาธิปไตยที่รับคำสั่งมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์และเครือข่ายที่ได้ร่วมมือกันทั้งในสภานอกสภาในศาลและบนท้องถนนอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในเชิงความเป็นนิติรัฐและการเคารพหลักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน ตามหลักสากลที่นานาอารยประเทศใช้กัน พร้อมกันนี้ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้ขอร้องให้รัฐบาลเยอรมันกดดันให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแสวงหาทางออกของประเทศด้วยวิถีทางอันเป็นประชาธิปไตยบนหลักสันติวิธี การเจรจา และการเคารพหลักสิทธิมนุษยชน พร้อมกับคืนสู่การเลือกตั้งเพื่อเป็นทางออกชั่วคราวก่อนนำประเทศไปสู่วิถีอารยะของสากลประเทศต่อไป อันหนึ่งณเวลานี้ กองทัพที่เข้ายึดอำนาจทั่วประเทศนั้น ได้ทำการรัฐประหารแบบน่าอายที่สุด คือใช้กฎหมายที่อายุนับร้อยปีมาอ้าง แล้วครอบงำประเทศโดยกระบอกปืนและรองเท้าบูท บัดนี้กองกำลังของทหารก้าวล่วงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างหนัก มีการปิดกั้นการแสดงออกของประชาชน ข่มขู่ จับตัวคุมขัง ติดตามสอดส่อง ดักฟัง และมีแผนถึงขนาดจะปิดกั้นระบบอินเทอร์เน็ตชั่วคราว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อย่างยิ่ง และเราขอประณามการกระทำเหล่านี้ของคณะกอรส ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อธิบดีกรมทหารบกอย่างแรง ด้วยหลักการและเหตุผลและปรากฏการณ์ดังกล่าว คณะประชาอภิวัฒน์จึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พิจารณาและตอบสนองต่อข้อเรียกร้องต่างๆ ดังกล่าว โดยต้องหยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยทหาร และภาคีของฝ่ายเผด็จการที่ทหารรับใช้อยู่ แล้วคืนอำนาจให้กับรัฐบาลรักษาการ และกลับไปอยู่ใต้การสั่งการการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ โดยกสอรส ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นผู้ดูแลต่อไปโดยเร็ว และคณะประชาอภิวัฒน์ขอเรียกร้องให้ประชาชนชาวไทย เรียกร้องกดดัน และดำเนินการให้พลเอกประยุทธ์ประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกโดยด่วน พร้อมกับให้ทุกฝ่ายผลักดันให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้ง เพื่อให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มที่ในการบริหารบ้านเมือง เฉพาะหน้า โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนปีงบประมาณ พร้อมกับการให้มีการวางโครงการการปฏิรูปหรือปฏิวัติประเทศโดยเร็วประเทศโดยเร็ว โดยที่มีการมีส่วนร่วมของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง ในลักษณะที่เป็นการแก้ปัญหาที่สาเหตุหลักๆ อย่างไม่มีการหลบเลี่ยง เช่นการปฏิวัติพระราชอำนาจและทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ การปฏิวัติกองทัพ การปฏิวัติการเมืองและความเป็นนิติรัฐ การปฏิวัติพรรคการเมือง การปฏิวัติสื่อสารมวลชนและระบบราชการ เป็นต้น ก่อนที่จะให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่โดยเร็ว พร้อมๆกับการดำเนินการปฏิวัติประเทศอย่างถึงรากถึงโคน ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นการอภิวัตประเทศ โดยเน้นหลักประชาชนเป็นเจ้าของ และผู้ใช้อำนาจทุกอำนาจ ทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างไม่มีการบิดเบือนในอนาคตอันใกล้นี้ต่อไป